สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างที่เป็นของหวานกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะคือเมนูเค้กป๊อปค่ะ ซึ่งเค้กป๊อปเนี่ยก็คือ ของว่างของหวานที่แปรรูปมาจากตัวขนมเค้กนะคะ ที่อาจจะทำเยอะเกินไปแล้วก็เหลือแล้วก็รับประทานไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถนำมาแปรรูปเป็นเค้กป๊อปได้นะคะ เมนูนี้เนี่ยเด็กๆชอบมากเลย แล้วก็เป็นเมนูที่สามารถเอามาทำยามว่างเป็นกิจกรรมของครอบครัวได้ด้วยนะคะ วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้เนี่ยก็จะมีเค้กกล้วยหอมค่ะ อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมที่เราทำไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เหลือเยอะมากๆเลย เราก็เลยจำเป็นต้องนำมาแปรรูปนะคะ ช็อกโกแลตค่ะ เนยสดรสเค็ม ถ้าหากว่าใครใช้เนยจืดเนี่ยให้ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดความเลี่ยนค่ะ ผงโกโก้ แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์บดนะคะ ตัวผงโกโก้กับเม็ดมะม่วงเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็น ท็อปปิ้งอย่างอื่นได้นะคะ ที่ไม่ใช่2ตัวนี้ค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของวัตถุดิบขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆทำมากหรือน้อยแค่ไหนสามารถกำหนดเองได้เลยนะคะ ส่วนผสมหลักๆเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยขั้นแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากละลายช็อกโกแลตกับเนยก่อนนะคะ วิธีการละลายช็อกโกแลตของเราก็คือนำเขามาวางบนน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ โดยที่เราจะวางผ้าลงไปเพื่อไม่ให้ตัวภาชนะของเราเนี่ยสัมผัสกับความร้อนจากก้นกระทะโดยตรงนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครจะไม่ทำวิธีนี้สามารถนำเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องคอยนำออกมาคนเป็นระยะนะคะ เพราะว่าไมโครเวฟเนี่ยจะทำให้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยไหม้ได้ง่ายมากๆเลย ตอนนี้เราก็ละลายจนเนยของเราเนี่ยละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเนยเนี่ยออกมาก่อนค่ะ เราก็จะละลายช็อกโกแลตต่อจนกว่าเขาจะละลายดีเป็นเนื้อเนียนๆเงาๆเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนจากช็อกโกแลตแบบนี้เป็นไวท์ช็อกโกแลตหรือว่าเป็น พวก ช็อกโกแลตสีต่างๆได้นะคะ อันนี้เอาตามที่เพื่อนๆชอบได้เลย ตอนนี้เนี่ยช็อกโกแลตของเราก็ละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยกเขาลงจากเตาเลยค่ะ พักเอาไว้ก่อน เราจะมาทำในส่วนของตัวเนื้อเค้กกันค่ะ อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ เรานำเขามาบี้ๆออกให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หากว่าใครไม่ใช้เค้กกล้วยหอมหรือว่าเค้กที่เหลือเนี่ยไม่ใช่เค้กกล้วยหอมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก เค้กแบบเค้กเนยสดหรือว่าจริงๆแล้วขนมปังเนี่ยก็สามารถนำมาทำได้เหมือนกันนะคะ ขนมปังแผ่นเนี่ยแหละค่ะ หรือว่าพวกชิฟฟ่อนเค้กเหลือก็สามารถนำมาทำได้เหมือนกันนะคะ เราจะบี้เขาออกให้เป็นเนื้อแบบเนื้อเล็กๆเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนยละลายที่เราละลายไว้ลงไปค่ะ อันนี้เนี่ยเรากะเอานะคะ หลังจากใส่เนยลงไปแล้วเนี่ยก็ใช้ช้อนหรือว่าส้อมเนี่ยคนให้ตัวเนื้อเค้กของเรามีลักษณะที่เหมือนทรายเปียกนะคะ อย่าให้เขาแฉะจนเกินไป ไม่อย่างนั้นเวลาปั้นเนี่ยเขาจะแตกออกมาหมดเลย หรือว่าถ้าแห้งเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่ขึ้นทรงไม่ได้นะคะ เมื่อเราผสมมาสักพักนะคะ ลักษณะของตัวเนื้อเค้กที่จะใช้ได้เนี่ยก็จะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ กดลงไปก็เป็นรอยเป็นมือแบบนี้ ลักษณะเหมือนทรายเปียกเลยจริงๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ต่อมาเนี่ยเราก็จะนำเขามาปั้นเป็นลูกๆกันค่ะ วันนี้เราอยากให้เค้กป๊อปของเรามีขนาดเท่าๆกันนะคะ เราก็เลยเลือกใช้เป็นสกู๊ปไอติมมาตักให้เป็นลูก แล้วก็นำมาปั้นให้เขากลมเนียนดีค่ะ เมื่อเราปั้นให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเจ้าตัวเค้กของเราเนี่ยไปแช่ตู้เย็นค่ะ วันนี้เราแช่เป็นแช่ช่องฟรีซนะคะ เพราะว่าจะได้ใช้ระยะเวลาเพียงไม่นานนะคะ จะได้สามารถนำมาทำขั้นตอนต่อไปได้ค่ะ แช่ไว้ประมาณ 20 นาที เราก็สามารถนำออกมาจุ่มช็อกโกแลต แล้วก็โปะหน้าด้วยท็อปปิ้งได้แล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเม็ดมะม่วงกับตัวผงโกโก้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกช็อกโกแลตชิพหรือว่าจะเป็นถั่วลิสงก็ได้ ผงเนี่ยจะเป็นผงชาเขียวก็ได้นะคะ เอาตามที่เพื่อนๆชอบหรือว่าเด็กๆในบ้านชอบได้เลยค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นเม็ดมะม่วงบดนะคะ กับผงโกโก้ เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างอร่อยแล้วก็เข้ากันดีกับตัวช็อกโกแลตแล้วก็เค้กกล้วยหอมนะคะ จุ่มช็อกโกแลตแล้วก็นำเขามาคลุกกับตัวเม็ดมะม่วงบดนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น1หน้าแล้ว เค้กป๊อป1หน้าแบบนี้ ส่วนเค้กป๊อปอีกหน้าหนึ่งของเรานะคะ จะเป็นหน้าผงโกโก้ค่ะ ชุบช็อกโกแลตแล้วก็นำมาชุบกับผงโกโก้แบบนี้ค่ะ ตัวหน้าช็อกโกแลตเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นผงโอวัลตินแทนก็ได้ เพราะว่าผงโกโก้เนี่ยเขาจะมีความขมค่อนข้างมากนะคะ ถ้าหากเด็กๆรับประทานเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าขมเกินไปหน่อย สามารถเปลี่ยนเป็นผงไมโลผงโอวัลติน อันนี้เอาตามที่เด็กๆชอบได้เลยค่ะ เมื่อเราชุบช็อกโกแลตแล้วก็ชุบหน้าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องนำตัวเค้กป๊อปของเราเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เพื่อให้ตัวขนมของเราเนี่ยเซ็ตตัวดีเวลาที่เด็กๆหยิบจับเนี่ยจะได้ไม่เลอะเทอะไม่เลอะมือนะคะ อันนี้เราจะนำเข้าแช่ช่องฟรีซทั้งหมดประมาณ 20 นาที หรือว่าจนกว่าตัวหน้าเขาเนี่ยจะเซ็ตตัวดีแข็งตัวดี อันนี้เราก็ค่อยนำออกมาจัดเสิร์ฟเด็กๆได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเค้กป๊อปของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็แปรรูปจากของเหลือเนี่ยมาเป็นเมนูใหม่ๆแบบนี้ได้นะคะ สามารถนำไปต่อยอดสร้างเป็นรายได้ก็ได้นะคะ ใครจะนำไปสร้างอาชีพเนี่ยก็ ลองไปคำนวณต้นทุนดูค่ะว่ามันคุ้มไหมหรือว่าต้องทำยังไงถึงจะทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับการทำในจำนวนเยอะๆนะคะ สามารถทำให้เพื่อนๆเกิดอาชีพได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ